Wildtrak เปลี่ยนกระจังหน้า Raptor V6 หล่อสุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ มาพบกับหนูแดงอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงก็นำรถ Next Gen เนาะรุ่น Wildtrak นะคะขับเคลื่อน2ล้อ2ล้อ2ล้อ4 2ล้อแบบนี้ มาแต่งหล่อๆให้พี่ๆดูนะคะ เพราะตอนนี้นะคะของแต่งนะคะ เริ่มทยอยมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันที่ไฟก่อนเนาะไฟนะคะ ก็เป็นไฟเดิมๆเลยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ก็เป็นไฟตัว C นะคะ ไฟ LED เนาะถ้าเป็นตัว4คูณ2นะคะ ไฟหน้าจะเป็น LED แต่ถ้าเป็น4คูณ4ไฟหน้าจะเป็น Matrix LED ค่ะ ก็มีไฟสูงไฟต่ำนะคะ แล้วก็เสริมหล่อนะคะ ให้ดวงตาของรถคันนี้ค่ะ ก็ครอบไฟหน้าไปให้เลยค่ะพี่ๆโอเคค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เราก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นของ Raptor นะคะ V6 ค่ะพี่ๆหล่อสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ก็ยังคงคอนเซปต์ใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ก็ใหญ่เหมือนตอนที่เราไม่เปลี่ยนเลยเนาะ ตัวอักษร FORD ค่ะพี่ๆก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีขาวก็ดูหล่อแล้วก็ดูเข้ากันมากเลยนะคะ กันชนค่ะก็เป็นกันชนแบบว่าสี two-tone นะ ก็มาในแบบว่าของแบบในรุ่น Wildtrak อยู่แล้วเนาะก็เราก็มีเป็นไฟตัดหมอกให้ที่กันชนเลยค่ะพี่ๆโอเค ขึ้นมาด้านบนกันบ้างค่ะ ด้านบนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็จะทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็เราไม่ได้ใส่สกู๊ปเหมือนรุ่นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะพี่ๆเราติดแค่สติกเกอร์ค่ะ แค่สติกเกอร์นิดเดียวเองเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงตัวอักษรฟอร์ดสีขาวก็ทำให้รถคันนี้นะคะ ดูหล่อมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อค่ะ เป็นเรียบๆเลยขนาด 3 นิ้วค่ะพี่ๆแล้วก็รถคันนี้นะคะ เรายก 2 นะคะ ก็ใส่แค่ก้อนหนุนค่ะ ยก 2 นิ้วเนาะก้อนหนุนรับรองแค่ 2 นิ้วนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูสเปคยางกันเลยค่ะยางนะคะ เป็นยางของ Raptor ค่ะ เป็นยาง AT นะคะ ก็ดอกยางนะคะ ก็จะไม่ลึกเนาะก็ขับได้ดีนะคะ ในแบบว่าในทางแบบเรียบๆเนาะในแบบว่าในเมืองอะไรก็คือขับได้ดีเลย แล้วก็ยังขับได้เนาะในทางแบบว่าสไตล์ออฟโรดก็ยังขับได้ค่ะพี่ๆไม่ใช่สเปคยางอ๋อสเปคยางค่ะพี่ๆจะ 275/60 R20 นะคะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ แม็กก็เป็นแบบว่าสไตล์ออฟโรดลายมาเวลสีแดงแล้วก็คลิปเงินนะคะหล่อๆเลยเนาะ มาค่ะ ในส่วนของครอบแก้มนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวอักษรอะคริลิกค่ะ เขียนว่าเทอร์โบนะคะ เครื่องอันนี้เป็นโบเดียว แล้วก็เป็นเครื่อง4คูณ2นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ โอเค สติกเกอร์นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์ Ranger ค่ะ สีเทานะคะ ตัดกับสีดำของตัวรถก็ทำให้รถดูหล่อนะคะ ก็คาดไปเลยค่ะ ประตู2ฝั่งด้านนี้เลยเนาะ คิ้วกันสาดค่ะ ก็ใส่ไปให้เลยค่ะพี่ๆ ส่วนราวหลังคานะคะ ก็จะมีอยู่แล้วในรุ่น Wildtrak ค่ะพี่ๆค่ะ มาด้านหลังกันบ้างนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Next Gen นะคะ เราจะโช้คอัพเนาะ จะอยู่นอกแชสซีการขับขี่จะดีขึ้น แล้วก็เข้าโค้งนะคะ ก็ติดหนึบกับถนนมากยิ่งขึ้นค่ะพี่ๆ โอเค โอเคค่ะ ขึ้นมาดูด้านบนค่ะ ในส่วนของ roll bar นะคะ ในรุ่นของ Wildtrak เขาก็มีมาให้แล้วนะคะ ก็เป็น Wildtrak ที่ติดกับตัวรถเลยนะคะ เป็นสีเทากาไฟแล้วก็เป็นสีเทาอ่อนเนาะ ก็ตัดแบบว่า3สีก็ดูหล่อแล้วก็ดูเข้ากันมากๆเลยนะคะ พี่ด้านหลังนะคะ ไฟเป็นไฟ LED ค่ะ ก็ส่องสว่างทั้งดวงเลย เรามีตัวอักษรอะคริลิกนะคะ เป็น Wildtrak สีดำนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็ปั๊มค่ะ เป็น Ranger เลยแบบว่าเราไม่ได้ติดสติกเกอร์แบบว่าเหมือนเดิมเลยนะ เราปั๊มไปเลยเนาะพี่ๆ แล้วก็ตัวโลโก้ค่ะพี่ๆก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เรามีเป็นกล้องมองหลังให้เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในรุ่น Wildtrak ค่ะ ก็จะสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้เนาะ แพ็กเกจก็จะ 40,000 50,000 ประมาณนี้ค่ะ พี่ๆก็จะได้แบบว่าออปชันเพิ่มเนาะ แบบว่าได้แบบกล้องมองรอบคันเป็นกล้องสไตล์ออฟโรดหรือว่ากล้องข้างกล้องหน้ากล้องหลังก็มีมาให้เลยค่ะ เบ้ามือจับนะคะ ที่ในส่วนของฝาท้ายเนาะ เราก็เปลี่ยนค่ะดีไซน์ใหม่เลยให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ฝาท้ายนะคะ ผ่อนแรงนะคะ ผ่อนแรงเปิดปิดมือเดียวได้เลยค่ะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็เปิดปิดมือเดียวได้เลย